สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โตโน่ ภาคินขอลาบวชเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจทุกคน จบไปแล้วกับการว่ายน้ำข้ามโขงไทยลาวของนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิลัยศักดิ์ที่ระดมทุนจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลทั้งสองฝั่งไทยและลาวที่ล่าสุดยอดบริจาคก็พุ่งไปเกินกว่า68ล้านบาทแล้วซึ่งโตโน่ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวลาบวชเตรียมที่จะทำหน้าที่ตามประเพณีของผู้ชายไทยด้วยความเต็มใจเพื่อเป็นการตอบแทนทั้งสองฝั่งไทยลาวด้วยโดยข้อความดังกล่าวได้ระบุเอาไว้ว่าการตัดสินใจนี้ขอมอบให้ทุกความรักที่พวกเรามีต่อกันระหว่างไทยลาวนะครับผมไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายหาคำไหนมาขอบคุณหรือตอบแทนความรักความสามัคคีความมีน้ำใจที่ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อแม่น้ำโขงของเราเพื่อคุณหมอคุณพยาบาลจากโรงพยาบาลของทั้งสองฝั่งโขงในครั้งนี้อีกไม่กี่วันเราก็จะปิดรับบริจาคแล้วนะครับสำหรับ One Man and the River 1คนว่ายหลายคนให้ยอดบริจาคที่ทุกคนช่วยกันลงมือทำมันเกินเป้าไปมากความดีงามของน้ำใจที่ทุกคนมีให้คนไทยคนลาวของทั้งสองฝั่งโขงที่นครพนมบวกท่าแขกในครั้งนี้ผมขอตอบแทนน้ำใจของทุกคนรวมถึงองค์พ่อพญาศรีสัตนาคราชและพญานาคทุกองค์ด้วยการบวชให้นะครับได้ปรึกษากับพระครูแล้วตั้งใจว่าจะบวชที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตามความเชื่อตามหน้าที่ตามประเพณีของผู้ชายไทยอย่างผมด้วยความเต็มใจของตัวกระผมเองเป็นการตอบแทนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะไปฝั่งลาวด้วยแต่คงจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะเพราะต้องทำงานของปีนี้ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตที่รับไว้แล้วให้เสร็จสิ้นก่อนรวมถึงการประชุมกับคุณหมอคุณพยาบาลของทั้งสองฝั่งโขงเพื่อประโยชน์สูงสุดของพวกเราทุกคนที่จะได้รับในการซื้อเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ด้วยยอดบริจาคณตอนนี้ 68,143,136 แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ